V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
สวัสดีครับ วันนี้ V Reporter Presented by TrueMove H นะครับ ขอเริ่มต้นที่ 2 คู่สุดแซ่บกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นคู่จากทีมโค้ชก้องครับ คู่นี้แซ่บจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือว่าอั้มนะครับ ทั้งคู่ต่างงัดไม้เด็ดออกมาโชว์แบบไม่เกรงใจกันเลยครับ
And I am telling you I'm not going.
เพลงที่ร้องก็And I'm Telling You I'm Not Going ค่ะ ของ Jennifer Hudson โค้ชให้เลือกมา 5 เพลงค่ะ แล้วก็ โค้ชก็บอกเพลงนี้แหละก็โอเคค่ะ เพลงนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนเด็กๆ ตอนแรก ๆ เลยที่แบบว่าก่อนโมเข้ามหาลัย ก็ร้องเพลงนี้เพื่อจะไปสอบ พอมาถึงตรงเนี้ยอันนี้คือการประกวด มันก็เหมือนกันอะว่าจะได้เข้ามหาลัยหรือจะได้เข้ารอบไหม
Get out of my head, yeah, scream and shout. You can say what you want. I'm not walking out.
ว่ารอบนี้กดดันไหม ก็แตงโมชิลแล้วค่ะ ชิลชิลแล้ว ก็แบบได้แค่นี้ก็ดีขนาดไหนแล้ว ถ้าเลือกได้อยากร้องก่อนหรือร้องที่หลัง อยากร้องก่อนค่ะ จะได้ไม่กดดัน ฉันร้องไปแล้วอะไรอย่างนี้ลีลา หนูอาจจะแบบว่าใส่อารมณ์แบบสามีทิ้งสำหรับเพลงนี้
เตรียมเพลง Jailhouse Rock มาครับของ Elvis Presley อีกแล้วครับ
In the county jail, the prison band was they began well. The band was
ตัวเพลงก็จะพูดเกี่ยวกับว่า เหมือนบรรยายว่าในคุกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็มีความดุดันอยู่ พี่ก้องก็แนะนำเรื่องลีลาอะไรเงี้ยครับ <laughs> สไลด์กีตาร์อะไรเงี้ยอยู่ในห้องซ้อมแล้วก็มีพี่ต๋องเต้นให้ดูด้วย <laughs> ก็ฝึกท่าเอลวิสกันในห้องซ้อม
You should have heard us knock out of jail, but sing let's rock. Everybody let's rock.
ถ้าเลือกได้ว่าจะร้องก่อนร้องหลังขอร้องก่อนแล้วกันครับ จะได้มีความมั่นใจด้วย เดี๋ยวฟังเขาร้องแล้วเดี๋ยวก่อย แล้วก็เผื่อเขาจะตกใจท่าเต้นเรา <laughs> รอบนี้นะครับก็เสียงเราก็จะร้องให้ดุมากขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ลีลาแน่นอนว่าจะมาเต็มมากขึ้นครับ
V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้ก ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
จากที่มาเป็นคู่แต่สุดท้ายต้องมีเพียงแค่หนึ่งคนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ สุดท้ายครับแตงโมก็สามารถสร้างความประหลาดใจให้กับโค้ชก้องได้ และเป็นตัวแทนของทีมเข้าไปสู่รอบการแสดงสดครับ
The one to party in the county jail. The prison band was there and they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard us knock out of jailbird sing, let's rock. Everybody, let's rock.
ตอนที่ยังไม่ถึงคิวเราร้อง ไปเต้นอะไรกับเขา
สนุกไงคะ
อ๋อมัน
ชอบชอบเป็นคนที่ยินเสียงเพลงไม่ได้จะเต้นตลอด
เต้นไปสนุกกับเขาเลย
เต้นโอ๊ยสนุกสนุกก็เลยต้องเต้นเพราะว่ามันตื่นเต้นถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะยิ่งกดดัน
Gang, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block who stays into the jailhouse rock.
Please don't go away from me. Stay with me. Stay with me. Stay, stay and hold me. Oh, stay, stay and hold me. Ooh.
คิดไหมว่าจะเป็นเรา
ครึ่งๆค่ะแล้วพอเขาประกาศก็แบบก็โล่งแต่ ในความดีใจ มันปนกันอะปนกันยุ่งไปหมดเลยมันเสียใจดีใจแล้วก็แบบหลายๆอารมณ์รวมๆอยู่มันก็เลยแบบจุกๆตันๆแบบ
มันก็
อะไรเนี่ย
คือเราก็ต้องไปต่อแต่ก็ต้องมีอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ไป
ใช่ใช่
I stay, and you, and you, and you, you wanna love me.
วันนี้ ผมคงต้องเลือกหนึ่งท่านที่จะ นำเข้าไปสู่รอบต่อไปนะครับ ขอเลือก แตงโมครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแตงโมนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปนะครับ
อยากจะบอกอั้มว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปด้วยกันต่อแต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกันตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่แค่นี้และอั้มก็ยังอายุน้อยอยู่อะไรเงี้ย
ก็ยังได้เจอกัน
โอ้ยได้เจอกันแน่นอน